สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel Promotion Ford by เก่งกี้ เก่งกี้เป็นที่ปรึกษาการขายประจำอยู่ Ford พระประแดงในเครือบริษัท Auto Gallery ค่ะ และสำหรับคลิปนี้นะคะ พี่ๆท่านใดเปิดมาเห็นเก่งกี้ในคลิปนี้ค่ะ ฝากช่วยกดไลค์ค่ะ กดแชร์ กดติดตาม เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่องเก่งกี้ให้ด้วยนะคะ วันนี้เก่งกี้พาพี่ๆมาพบกับรูปแบบการตกแต่งนะคะ ในรถรุ่น Next Gen Ranger ค่ะ วันนี้พาน้องมาเป็น สี่ ประตูรุ่น XLS มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตร ให้กำลังแรงม้าสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า และแรงบิด สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร ราคาจะจำหน่าย แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนั่นเอง เดี๋ยวเก่งกี้พาชมรอบคันเลยค่ะสำหรับวันนี้สีรถที่พามาให้ชมวันนี้ค่ะ น้องเป็นสีขาวนะคะ แล้วก็ชุดแต่งหล่อๆ วันนี้ลูกค้าเลือกใส่เป็นชุดแต่ง Raptor นั่นเองค่ะ ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง กระจังหน้าเลย กระจังหน้าที่มาพร้อมกับตัวอักษร F O R D แบบนี้ค่ะ พี่ๆสามารถเลือกสีตัวอักษรเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แต่วันนี้คุมโทนค่ะ clean clean เลย ขาวตัดดำนะคะ แล้วก็ไฟ แอล อี ดี ค่ะ มีมาให้นะคะ ที่กระจังหน้าแบบนี้รังผึ้งระบายความร้อนค่ะ และไฟหน้าค่ะ รุ่นนี้เป็น แอล อี ดี Multi Reflector นะคะ จากโรงงานมีระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ มีไฟ Daytime Running Light ตัว C Cam แสงสีขาว เสริมความโดดเด่นไฟหน้าค่ะ ด้วยชิ้นงานตัวครอบไฟหน้า ชิ้นงานครอบไฟหน้าเป็นสีดำด้านนะคะ แล้วก็ตัดด้วยอักษร Ranger สีแดง อีกหนึ่งชิ้นด้านหน้าค่ะ กันชนหน้าพร้อมกับชายกันชนที่เป็นสี เทาแบบนี้เลยนะคะ สีเงินขอโทษค่ะ สีเงินนะคะ มาพร้อมกับชุดแต่งชุดนี้เลย เนรมิตได้อย่างสวยงามเลย ไฟตัดหมอกมีมาให้แล้วนะคะ จากโรงงานเพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่ที่ดีมากยิ่งขึ้น เจอฝนตกหนักหรือหมอกลงจัดนั่นเอง ในส่วนของด้านข้างค่ะ คิ้วล้อตัวนี้ก็มาพร้อมกับชุดแต่งชุดนี้เช่นกันค่ะ คิ้วล้อตัวนี้ค่ะ ขนาด หก นิ้วนะคะ แบบเรียบไม่มีหมุดเนาะ ไม่ได้เจาะตัวรถค่ะ แต่เก็บงานอย่างดีเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวหลุดเลย มาต่อที่ล้อบ้าง ล้อวันนี้ลูกค้าเลือกเปลี่ยนค่ะ เป็นแม็กขนาด ยี่สิบ นิ้วจับคู่กับยาง เอ ที ค่ะ ซีรีส์ยางนะคะ สองเจ็ดห้า ห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบ ค่ะ แล้วก็มาต่อแก้มข้าง ตัดด้วยโครเมียมสวยๆแบบนี้ค่ะ พร้อมกับครีบระบายความร้อน กระจกมองข้างนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถ มีไฟเลี้ยวให้ด้วยที่กระจกมองข้างค่ะกันสาดนะคะ วันนี้เลือกติดเป็นกันสาดแท้เลยของทาง Ford เวลาพี่ๆจอดรถกลางแดดจะได้ลดกระจกลงได้นะคะ ระบายความร้อนจากห้องโดยสารนั่นเอง เพิ่มเติมค่ะ ด้านข้างตัวรถนั่นก็คือเบ้ารองมือเปิดค่ะ เบ้ารองมือเปิดนะคะ ก็เป็นสีดำด้านค่ะ สวยงามตัดกับตัวรถที่เป็นสีขาวและยังช่วยป้องกันรอยขีดข่วนรอยนิ้วมือด้วย มือเปิดสีเดียวกับตัวรถค่ะ บันไดข้างรุ่นนี้เป็นสีดำทั้งชิ้นเลยค่ะ พร้อมกับร่องระบายน้ำพื้นผิวสัมผัสป้องกันลื่น ในส่วนของด้านท้ายกระบะนะคะ มีตัวสติกเกอร์ค่ะคำว่า Ranger พร้อมลายกรงเล็บแบบนี้ด้วยสามารถเลือกเพิ่มเติมได้ค่ะชอบแบบไหนแจ้งได้เลยและรุ่นนี้มีบันไดเหยียบขึ้นท้ายกระบะให้นะคะอำนวยความสะดวกเพิ่มเติมความปลอดภัยให้กับคุณลูกค้านั่นเองไฟท้ายค่ะเดิมๆไม่ได้เป็นแบบนี้นะวันนี้ทำการเปลี่ยนไปเลยค่ะเป็นไฟท้าย แอล อี ดี นะคะแบบ Full แอล อี ดี เลยพร้อมกับติดชิ้นงานเป็นตัวครอบไฟท้ายนั่นเอง ฝาท้ายค่ะมีปั๊มคำว่า Ranger สวยๆแบบนี้จากโรงงานมีตัวโลโก้ Ford พร้อมกับกล้องถอยหลังฝังใต้โลโก้ไฟเบรกดวงที่สาม กันชนท้ายค่ะตัดด้วยชายกันชนที่เป็นสีเดียวกับตัวรถแบบนี้เลยบอกเลยค่ะรูปแบบการตกแต่งแบบนี้นะคะสวยมากๆเลยค่ะพี่ๆค่ะคุมโทนนะคะเป็น two-tone ดูสปอร์ตมากๆเลยค่ะเป็นขาวตัดดำพี่ๆท่านใดค่ะถ้าชอบรูปแบบการตกแต่งแบบนี้สามารถส่งรูปและคลิปนี้ให้เก่งกี้ได้เลยหรือถ้าพี่ๆมีรูปแบบการตกแต่งที่ดูอยู่แล้วนะคะก็สามารถส่งรูปแบบการตกแต่งที่พี่ๆดูอยู่ให้เก่งกี้ได้เช่นกันช่องทางการติดต่อค่ะเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ สอบถามโปรโมชั่นในแต่ละเดือนปรึกษาปัญหาไฟแนนซ์สอบถามเงื่อนไขต่างๆยินดีให้คำปรึกษาพี่ๆทุกๆท่านเลยและสามารถเข้าไปรับชมนะคะรูปแบบการตกแต่งเพิ่มเติมของ Next Gen Ranger และ Next Gen Everest นะคะได้ที่ YouTube Channel Promotion Ford by เก่งกี้รับชมแล้วฝากช่วยกดไลค์ค่ะกดแชร์กดติดตามเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เก่งกี้ทำในคลิปถัดๆไปด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะหวังว่าจะชอบนะบ๊ายบาย